ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าสั้นๆนะครับ แบบสั้นแบบกระชับนะครับ กับรองเท้าแบรนด์จีนนะครับ ยี่ห้อ Bmai นะครับ Bmai Amazing Carbon 3.0 นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่า Bmai Carbon 3.0 นะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มเหลืองนะครับ ชมพูนะครับ ตัวนี้เป็นสี OG เลยนะครับ เปิดตัวพร้อมสีขาวนะครับ รองเท้าเป็นรองเท้าที่เบานุ่มเด้งนะครับ เบานุ่มเด้งครับผม น้ำหนักเบามากครับ จุดเด่นคือความเบาของรองเท้านะครับ ตัวนี้ไซส์ 44 28 เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 210 กรัมนะครับ 212 กรัมนะครับ ตัวนี้จะยาวจริงประมาณ 28.5 นะครับ 44 28 แต่ว่าจริงก็ประมาณ 28.5 28.7 นะครับ ใครจะใส่ก็แนะนำให้ลดไซส์ครึ่งไซส์นะครับ จากเดิมนะครับ เหมาะสำหรับการวิ่งระยะสั้นนะครับ และก็ระยะมาราธอนก็ได้นะครับ เหมาะทุกระยะทุกเพศทุกวัยใส่ได้นะครับ ตัวนี้ทุกความเร็วด้วย โฟมจะหนานะครับ ด้านหน้าจะหนาครับผม ตัวนี้ reflect นะครับ ผมติด reflect ไว้วิ่งตอนกลางคืนนะครับ ผ้าระบายอากาศดีมากเลยนะครับ สีจริงสวยกว่านี้นะครับ อันนี้กล้องโฟกัสสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้นะครับ ความบางนะครับ เห็นนิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ใส่วิ่งมาราธอนแรกแล้วครับ จบแล้วสวยงามมาก เวลาได้ดีด้วยนะครับ นี่เวลาดีมาก ตัวนี้เป็นติด reflect นะครับ สะท้อนแสงตอนกลางคืนนะครับ พื้นทนมากนะครับ พื้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลิ้นระบายอากาศดีนะครับ เป็นรูเป็นรูนะครับลิ้นบางข้างในจะไม่มีแผ่นซอฟต์ในนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ข้างในใส่ได้เลย ไม่ต้องใส่ซอฟต์ในนะครับ นอกจากซื้อมาแล้วเบอร์ไซส์ใหญ่แล้วก็ใส่ซอฟต์ในก็ได้ แผ่นซอฟต์ใน แต่ปกติเราไม่ต้องใส่นะครับ ไม่บาดเท้าครับ รุ่นนี้ทำมาดีมากเลย ส้นเท้านะครับ บุนวมมาให้นะครับ ล็อกกระชับได้ดีมากนะครับ ตัวนี้เห็นว่าไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ล็อกเท้าได้ดีมากครับ ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ไม่หลุดส้นด้วยครับผม ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 212 เสียง 210 กรัมนะครับ ไม่เกิน 215 กรัมนะครับ สีขาวคงจะเบากว่านี้นะครับ สีขาวครับผม เบานุ่มเด้งนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ แนะนำลิงก์ร้านค้าอยู่ที่ใต้โพสต์นะครับ ครับ สวัสดีครับ